Damn, won't you get a hub paradise? Something more than a store with a pair of Nikes that we probably can't afford cause the wearing price. So.
สวัสดีครับ อยู่กับ BasJr'Channel นะครับผม เปิดคลิปมาก็อยู่ปั๊มเลยครับ เก้าห้าร้อยหนึ่งครับ โอเคครับ <laughs> หุ่นล้อ ตกหัวทิ่ม ไปครับ ต่อกันเลย รถเขาเป็นไรอ่ะ รถพี่เขาเป็นไรวะ รถเป็นไรครับ
หนูจะเอารถเข้าท้องมาเบียดแล้ว
อ้าว
หนูเสีย คนสุดยอดเลย
ไม่แล้วรถเป็นอะไรอะครับ
มันเสียค่ะจะเอารถจอดไว้ก่อนหนูจะนั่งแท็กซี่กลับบ้าน
อ๋อ
แจ้งจอดรถอีกแล้วเห็นอยู่แล้วเราเปิดไฟขอทางแล้วนะ
<laughs>
ใจไม่มี ยอด พี่ช่วยหนูเข็นเข้าตรงนี้ได้
ได้ได้ได้ครับ เดี๋ยวเข็นถอยหลังก่อน
คนเหลือเชื่อเลยหนู
โอเค เดี๋ยวตั้งหลักใหม่ครับ ขึ้นบนรถเลยก็ได้ครับ
รถแบตหมดหรือเปล่าคะ ใช่อะค่ะ จะเอาเข้าซ้อมกับหน่อยพี่มาขอเสียบเลยหนูจะจอดรถทิ้งไว้ พอแล้วค่ะพี่มันชน
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากพอดีความร้อนมันขึ้น
อ๋อ ความร้อนขึ้น
ใช่เดี๋ยวให้
เครื่องยังร้อนอยู่ใช่ไหมครับ
เครื่องยังร้อนอยู่อย่าอย่า
ยังเปิดไม่ได้
แฟนบอกให้จอดทิ้งไว้นั่งแท็กซี่กลับบ้านเดี๋ยวเขาค่อยมาดู
ต้องอย่างนั้นแหละครับ <laughs> ถ้าฝืนเดี๋ยวเครื่องน็อกครับ
ขอบคุณ จ่ามีน้ำใจลงมาค่ะ
<laughs>
ไม่ได้ที่จอดรถเรา
โอเค ก็เล็กๆน้อยๆครับ เพื่อนร่วมทางเห็นอะไรก็ ช่วยได้ก็ช่วยๆกันไปครับ พอดีผมได้ดูคลิปพี่คนหนึ่งนะที่เขาขับไปแล้วก็เหมือนกับว่าให้ดูเวลาเราขับเลนซ้ายตลอดอย่างเงี้ยเราจะเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยดีครับมีประโยชน์ดีครับคนอื่นที่เขาไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์เขาจะได้รู้ครับพวกที่ไม่รู้อะไรแล้วแล้วแล้วด่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอกครับว่ามอเตอร์ไซค์คุณดูดิผมว่ามันอยู่ที่ ตัวบุคคลอย่างที่พี่เขาพูดจริงๆครับไม่เกี่ยวกับรถครับ อยู่ที่สันดานบางทีโอเคมันกระทันหันเราเบรกไม่ทันอย่างเงี้ยยังยังโอเคนะ มัน นานแท้ว่ะ นานมากเลย จะห้านาทีแล้วเนี่ยห้านาทีกว่าแล้วมั้ง มีเพื่อนๆบอกผมไม่ค่อยพูด คือหนึ่งเลยผมพูดไม่ค่อยเก่งครับแล้วก็สอง เวลาขับรถมันต้องใช้สมาธิในการขับ ค่อนข้างสูงนะฮะ เวลาพูดสมาธิมันจะหายไปครึ่งนึงฮะมันจะมาอยู่ที่ปากแทนครับผม <laughs> ผมก็เลยไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ครับ อ่าบางจังหวะพูดได้ก็จะพูดไปครับ โซนิกครับ ตัวแรงเลยตัวนี้ เส้นนี้เป็นเส้นฉลองกรุงนะครับ ก็มุ่งหน้าไปหนองจอกครับผม เดี๋ยวเราก็จะผ่านอะไรนะ สนาม สนามอะไรนะ บางกอกอารีนาครับ เป็นสนามฟุตซอลครับ สวยมากครับสนามนี้ ตอนกลางคืนเปิดไฟสวยดี ไอ้ยะรถ รถจอด รถจอด
Let's all go to sleep, just a dream a day where your clouds ain't gray and you're miles away.